บรรยากาศดีๆที่ประเทศ Switzerland เช้านี้ค่ะ วันนี้วัน พฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด นะคะ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะแม่ลิน ก็พอดีเมื่อเช้านี้ ลงมาส่งลูกสาวที่สถานีรถไฟค่ะ ลูกสาวไปโรงเรียนนั่นแหละ แล้วลูกบอกว่าให้มาส่งได้ไหม เพราะว่าลูกออกเดินทางช้ากว่าทุกวันค่ะวันนี้แม่ลินก็เลยถือบรรยากถือเอาโอกาสนี้มาถ่าย บรรยากาศสวยๆนะคะ ที่ แถวแถวหมู่บ้านของพวกเรานี่แหละค่ะ อุ้ยรถไฟมาพอดีเลย ดูสิ มาให้ท่านผู้ชมอ่า เอฟ ซี เพื่อนๆชาว YouTube ดูไปด้วยกันค่ะ เนี่ยก็อยู่ที่ ข้างคลองน้ำนะคะ แล้วก็คลองน้ำนี่ก็เป็น เอ่ออยู่ใกล้สถานีรถไฟด้วย อยู่ใกล้ทางรถไฟนั่นแหละ สถานีรถไฟก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ พอดีพอดีเลยบรรยากาศ รถไฟผ่านมาขบวนยาวเลยนะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณเดี๋ยวนะดูนาฬิกาก่อน เก้าโมงสามสิบห้านาทีค่ะ แดดกำลังออกมานั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่ยังไม่ออกมาเยอะเท่าไหร่ พระอาทิตย์ก็อยู่บนโน้นเลยค่ะ บน นั่นเลยภูเขาขึ้นไปนิดนึง แดดมันยังไม่ออกมาเยอะนะ ตรงนี้มันก็เลย เย็นๆนิดนึงก็ก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวค่ะวันนี้ แต่ว่าก็คิดว่าเดี๋ยวพอมันเอ่อตอนบ่ายๆนะ แดดคงจะออกมาเยอะอยู่เพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าพยากรณ์อากาศบอกไว้ว่าประมาณ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดองศาค่ะวันนี้เนาะ แต่ว่าก็แบบ มีเมฆมีอะไรอยู่บ้างนิดนึงค่ะทุกคน แล้วพออากาศมันดีๆแบบนี้นะเฮลิคอปเตอร์เขาก็ออกทำงานกันนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์อยู่ ตั้งแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ เอ่อพอดีมัน นั่งกินลมชมวิวตรงนี้เสร็จนะคะ ถ่ายวิวบรรยากาศตรงนี้เสร็จเนาะเดี๋ยวแม่ลินก็จะไป เดิน ไปเลาะดูกระเทียมป่า แถวๆนี้ ก็เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศอ่าบริเวณกระเทียมป่ามาให้ดูนะคะ แล้วก็มาดูด้วยกันนะ นี่อยู่ใกล้ๆภูเขาเลยค่ะ ข้างบนนี้ก็เป็นภูเขาสองข้างเลยสองฝั่งนะ นี่นี่แม่ลินก็นั่งอยู่บน บนหุบกลางภูเขาสองสองภูเขาเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่ออะไรนะ สายไฟไฟฟ้าของเขาค่ะที่ส่งไฟฟ้าเนาะ ก็พอดีมันเป็น ทางลงมาตรงนี้ให้ลงมาดูบรรยากาศดูวิวคลองน้ำตรงนี้ด้วยแม่ลินก็เลยลงมาดูตรงนี้ค่ะ นานๆจะได้ลงมาจากภูเขาทีนึงไหนๆก็มาแล้วเนาะ มาถ่ายบรรยากาศให้ดูซะเลยนี่ เมื่อกี้เดินผ่านมาก็เห็นผักบุ้งฝรั่งนะคะขึ้นมาแล้วนะ เกิดใบเกิดแทงยอดเล็กๆออกมาแล้วแต่ว่ายังไม่ยังไม่ยาวมาก เอ่อแล้วก็กระเทียมป่านี่ แตกแตกดอกแล้วค่ะดอกเล็กๆออกมาแล้วแต่ว่าแม่ลินไม่ได้เก็บ ก็เดี๋ยวอาจจะเก็บไปบ้างนิดหน่อยค่ะวันนี้ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศด้วยกันนะคะทุกคนระหว่างทางเนาะแล้วก็มาดูกระเทียมด้วยว่าตรงนี้มันจะกระเทียมมันจะ ยาวแค่ไหนแล้วเยอะแค่ไหนค่ะ น้ำตกบนภูเขาค่ะลงมาจากภูเขาเห็นไหม เนื่องจากว่าเมื่อ เมื่อเอ่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะฝนมันตกเยอะมากเลยนะ สัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมา น้ำตกมันก็เลยจะค่อนข้างเยอะเลยปีนี้น้ำค่อนข้างเยอะมากค่ะ นี่ขนาดที่นี่นะ ก็ไหลแรงอยู่ปกติมันจะไม่มันจะไม่แรงเท่านี้หรือว่าอาจจะเป็น เอ่อเดือนมิถุนากรกฎาแบบนี้มันอาจจะ น้อยลงกว่านี้ก็ได้ค่ะแต่ตอนนี้มันยังแบบ ถือว่าเยอะค่ะน้ำประมาณนี้ ไหลได้เรื่อยๆเนาะ แรงเลยทีเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขาเดินลงไป ข้างล่างนะคะไปหาน้ำเนาะแล้วแม่ลินก็ยืนอยู่ข้างบน บนนี้กำลังจะเดินไป ไปดูกระเทียมค่ะ กับบรรยากาศ ยามสายๆนะคะตอนนี้ประมาณสิบโมงนี่แหละ เอ่อ เมื่อเช้าแดดออกนะ กำลังดีเลยพอตอนนี้มา แดดหายแล้วค่ะเพราะว่า ก้อนเมฆมันมาบังไว้แล้ว แต่ว่าก็โอเคค่ะประมาณนี้แหละกำลังเดินสบายเพราะว่าถ้าแดดมันมามันก็จะร้อนนะคะทุกคน เนี่ยต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยก็กำลัง แตกใบเล็กๆเขียวเลยค่ะนี่ดูสิ แตกใบออกมา ตรงเนี้ยปกติมันก็จะมี อ่าผักอะไรนะ ลูปโปโลลูปโปโลหรือที่ว่าที่คนไทยเราเขาเรียกว่าผัก ผักยอดตำลึงยอดตำลึงอะค่ะ ลูปโปโลขึ้นเรื่อยๆแถวนี้นะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังยังไม่ขึ้นค่ะยัง ยัง อะไรล่ะภาษาไทย ยังหัวปีอยู่ <laughs> ยัง presto อยู่นะคะภาษาอิตาลีเขาเรียกว่า presto นะ แต่ว่าภาษาไทยก็น่าจะประมาณว่ามันยังไม่ถึงเวลามันยัง <coughs> ยังเร็วอยู่อะไรแบบนี้แหละ เนี่ยก็อยู่ข้างๆทางด่วนนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นทางด่วนเลยไปนี้นิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักรถนะคะ มีห้องนงห้องน้ำเนาะ เอ่อสำหรับเข้าห้องน้ำนั่นแหละค่ะ ที่พักรถข้างทาง ข้างทางด่วนนะคะ นี่ ทางด่วนก็อยู่ตรงนี้เอง เห็นรถไหม เนี่ยรถก็แล่นผ่านไปผ่านมานะคะ เมื่อกี้แม่ลินเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะ เดินมาจากฝั่งนู้น แล้วก็อ้อมมา อ้อมแล้วก็ลัด เอ่อ ใต้สะพาน ใต้ทางด่วนข้ามมาฝั่งนี้ แต่ว่าเดินขา ขาเมื่อเช้าเนี่ยเดินมาทางนี้ฝั่งนู้นก็ประมาณ น่าจะสักหนึ่งกิโลเมตรครึ่งประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะมากนะ โอ้ นี่ไงทุกคน ลูปโปโลขึ้นมาแล้วค่ะ แม่ลินเจอแล้ว นี่นี่นี่ลูปโปโลมาแล้ว ตำลึงฝรั่งมาแล้วนี่ วิกำลังงามเลยอะว้าวยังงามเลย เก็บไหมโอ้แต่ว่าผักเยอะอยู่นะในตู้เย็น เดี๋ยวนะ ยังไม่เก็บดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาเก็บวันหลัง เดี๋ยววันหลังค่อยลงมาใหม่ เพราะว่าวันนี้เก็บไม่ได้ เพราะเดี๋ยวต้องไปธุระอีกที่อื่นเยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยวมันเหี่ยวก่อนกว่าจะได้กลับบ้าน โอ้ ตรงนั้นเขากำลังทำความสะอาดถนนหรือเปล่าน้ำค่อนข้างแรงเลยค่ะ แต่ก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่าสวยงามดีนะ สดชื่น ร่มรื่น อ่า อยู่ในป่า ข้างทาง คนเดียว <laughs> กับเสียง กับเสียงน้ำไหลนะคะ เสียงรถแล่นอยู่ด้านนอก ตรงนี้เป็นป่าแต่ก็ไม่ได้รกมากค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีทางเดินเข้ามาอยู่นี่ ถนนอยู่ทางโน้น เดินออกไปทางโน้นค่ะ แม่ลินก็เดินเข้ามาตรงนี้เนาะ เข้ามาดู เอ่อคลองน้ำตรงนี้ก่อนแล้วก็จะ ไปดูกระเทียมข้างนอกค่ะ คือ แดดแดดออกมาเบาๆนะแดดไม่แรงค่ะแดดอ่อนๆนั่นแหละ เอ่อตอนนี้แม่ลินอยู่ ฝั่งทางอุ้ยรถไฟมาอีกแล้ว ฝั่งทางหนึ่งเป็นทางด่วนส่วนทางนี้เป็นข้างทางรถไฟค่ะ โหรถไฟขบวนนี้ยาวมากเลยค่ะทุกคน ยาวมากเลย น่าจะห้าหกโบกี้น่าจะได้อยู่นะ นี่มันก็อยู่ข้าง คลองน้ำข้างบนขึ้นไปก็เป็นทางรถไฟนะคะทางรถไฟมาฝั่งนี้ ฝั่งขวานี่ก็เป็นทางด่วนเนาะ ทางรถ ทางด่วนทางนี้คลองน้ำทางรถไฟอยู่ตรงนี้แล้วขึ้นไปข้างบนโน้นก็เป็นทางรถปกติค่ะธรรมดา ตรงโน้นก็เป็นยอดเขาขึ้นไป ไป ตอนนี้เราก็จะกลับหลัง ไปดูกระเทียมป่ากันดีกว่าค่ะ เนี่ย น่าจะยังไม่มีใครมาเดินนะแถวนี้ตรงเนี้ยเพราะว่ามันยัง เอ่อยังไม่มีรอยเดินเลยค่ะ มีแต่รอยน้ำมันไหลลงมาจากข้างบนเนาะ คลองน้ำไม่ใช่คลองสิเป็นร่องน้ำเล็กๆค่ะนี่พอเดินได้นี่แหละ ยัง เอ่อเปียกอยู่นะ หมอกลง ยังเปียกอยู่ นี่แม่ลินก็จะเห็น เงาตัวเองเดินไปด้วยนะคะ ตรงนี้มันจะมีทางเดินอยู่ในป่าไม่รู้ว่าใครเดินไปทำอะไร หรือว่าเป็นทางของเจ้าหน้าที่ที่เขาไปตัด ต้นไม้ตัดหญ้าทำความสะอาดก็ไม่รู้ค่ะ อย่างเมื่อเช้านี้ก็ มีเจ้าหน้าที่เขาจอดอยู่นะเขาทำความสะอาดถนน ทำความสะอาดป่านี่แหละค่ะที่นี่เขาจะมี เจ้าหน้าที่เขาจะดูแลป่าดูแลอะไรอยู่ดีมากเลยนะ เขาจะทำความสะอาดอยู่ประจำ ไม่ได้ปล่อยให้มันรกเหมือนบ้านประเทศไทยเราค่ะ เนี่ยกระเทียมป่าแถวนี้มันยัง เล็กอยู่เลยค่ะนี่ ยังเล็กอยู่ ยังต้นเล็กๆอยู่เลย แต่ว่าดอกก็มีแล้วค่ะนี่บางต้นนะก็มีดอกแล้ว ไม่เหมือนฝั่งโน้นนะ ข้ามทางไปฝั่งโน้นนะคะฝั่งรถกำลังแล่นอยู่โน้นข้ามข้ามทางด่วนนี้ไปทางโน้นนะ กระเทียมป่าโตแล้วอ่ะเป็นดอกออกดอกแล้ว แล้วก็ในเมือง เอ่ออีกเมืองนึงก็ ก็ก็โตแล้วค่ะออกดอกแล้ว แต่ที่นี่ยังเล็กอยู่นี่ ดอกก็มีค่ะ ถือว่า สงสัยน้ำมันเซาะเยอะเกินค่ะ กระเทียมมันก็เลยยังไม่ เกิด เนี่ย มันเล็กอยู่นะ โอ้ ข้างหน้านี่คือกระเทียมค่ะ แต่ว่ามันก็ออกออกดอกเยอะแล้วนะทุกคน ดอกมันเริ่มจะบานๆแล้วแหละ เนี่ย ดอกตุมๆบานแล้วก็มีค่ะนู่นดอกนู่น บานแล้ว โอ้ สวยก็มีค่ะ ต้นสวยก็มีนี่ อันนี้สวยเลย นี่ ตรงนี้เยอะเลยค่ะ นี่ นี่ อย่างงามเลยนะ อืม นี่นู่น เยอะเลย กระเทียมป่าค่ะ ดู เล็กๆ แต่ว่าก็โอเคอยู่ สวยอยู่ นี่ค่ะทุกคน โอ้หอมกลิ่นกระเทียมมากเลย นี่ สามีแม่ลินบอกว่าเธอกินกระเทียมผักป่าเธอก็ระวังหน่อยนะ เพราะว่ามันมี เอ่อ ปีนี้มีข่าวอยู่ว่าคนกินกระเทียมป่าแล้วตายนะ เพราะว่ามันกินผิดเนาะ กระเทียมป่านี่มันจะมีแฝดของเขาอยู่นะคะทุกคน เวลาเก็บเนี่ยสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยนะ ก็ดมเอาค่ะ เด็ดมาแล้วก็ดม ถ้าเป็นกลิ่นกระเทียมนั่นแหละ เนี่ยมันจะ กลิ่นออกมาเลยนะ หืม นี่ งามอยู่นะ เก็บไหม เก็บด้วยดีกว่า <laughs> เสียดาย ไหนๆก็มาแล้ว อุ๊ย แต่ว่า อืม เก็บเอาดอกมันค่ะ นี่ ดอกมันไปลวกนะ ก้านอวบๆนี่ นี่ ไม่เอาเยอะ เอาสักกำเล็กๆก็พอ พอได้ไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ มือกำลังจะว่า จะไปซื้อ อ่าดอกไม้ เสร็จจากตรงนี้แล้วจะไปซื้อดอกไม้พอดีเลยค่ะ ซื้อดอกไม้ไปปลูก ชมวิว เจอกระเทียมเก็บไปด้วยซะเลยนะ อันนี้ก็คือผักบุ้งฝรั่งนะคะทุกคน กำลังแตกยอดงามๆเต็มเลยค่ะในบริเวณนี้ เนี่ยแล้วเขาก็ตัดออกนะ กิ่งที่มันแห้งอะค่ะเขาตัดออกนะจากที่มันฤดูหนาวอะมัน เอ่อมันขึ้นต้นขึ้นกอเต็มเลยแล้วตอนนี้เขาตัดออกแล้วมันก็ ส่วนข้างล่างนี่ก็แตกยอดเต็มเหมือนกันค่ะ ออกมาเต็มเลยเพื่อนๆเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าคะว่าเนี่ย ผักบุ้งฝรั่งที่คนไทยในต่างแดนบางคน เขาก็กินนะแต่ว่าแม่ลินน่ะไม่กินนะคะเพราะว่า เราไม่เคยรู้จักเราไม่เคยกินแล้วเห็นเขาบอกว่ามันก็มี มีพิษสะสมด้วยนะ ฝรั่งเขาก็ไม่กินค่ะส่วนฝรั่งที่บ้านแม่ลินเนี่ยเขาก็จะตัดทิ้งเลยเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นวัชพืชที่มัน เอ่อมันโตแล้วมันก็ลามเร็วมากเลยมันเป็น เป็น มันมันเป็นส่วนที่มีส่วนที่ทำลายแบบธรรมชาตินะคะทุกคนเพราะว่ามันเกิดเวลามันเกิดเนี่ยมันก็จะ ขึ้นมาเต็มปืดแบบว่าลามเร็วเลยอ่ะเห็นไหมขนาดบริเวณที่นี่นะคะ ในเวิร์กเนี่ยนิดนึงเนี่ยเขาก็ตัดออกซะ ไอ้นี่เลยแล้วก็มันก็ ยังไม่ยังไม่เอ่อตายนะคะมันก็แตกยอดออกมาเหมือนเดิมเนี่ยยอดเบ้อเร่อเดี๋ยวลองหักมาดูสิ อืมหักดังเปาะเลยนี่ เนี่ยอย่างงามเลยอ่ะดู ผักบุ้งฝรั่งมันจะออกรสเปรี้ยวๆนะได้ยินเขาว่านะคะทุกคนส่วนตัวไม่เคยกินหรอกแล้วก็ไม่กล้ากินด้วยแล้วอีกอย่างก็คือไม่ชอบกิน เปรี้ยวๆมะลินไม่ชอบกินของเปรี้ยวก็เลยไม่ไม่ลองแต่ว่าเดี๋ยวจะชิมดูซิมันเป็นยังไง ดะ แต่ก็ยังเปรี้ยวไม่สู้ไอ้นั้นค่ะ เอ่อที่เขาเรียกผักติ้วอะค่ะผักติ้วฝรั่งที่เกิดตามสวนตามอะไรนั่นน่ะเปรี้ยวกว่าอันนี้เปรี้ยวอยู่นิดนึงแต่ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ ชิมให้แล้วนะคะพิสูจน์ให้แล้วนะ <laughs> แต่ว่า เอ่อไม่เก็บค่ะ เมื่อกี้ก็เก็บกระเทียมไปนะกระเทียม เยาะดอกกระเทียมไปกำหนึ่งแล้วก็พอดีกำลังจะเดินไปที่รถแล้วก็มาเจอผักบุ้งฝรั่งตรงนี้ กำลังงามเลยดูสิ ตัดออกเท่าไหร่ก็ตัดไม่หวาดไม่ไหวค่ะแล้วสามีมะลินก็บอกว่ามัน ขยายพันธุ์เร็วมากเลยนะแค่เกสรมัน แค่เอขนขนมันนะคะปลิวไปตรงไหนมันก็จะขึ้นมาเร็วมากอย่างตรงเนี้ยดูสิทุกคน เนี่ย ยอดเบ้อเร่อเลยดู อย่างงามเลยนู่น ยอดหนึ่งตรงนู้น ข้างในนู้นก็เต็มเลย ไป กับบรรยากาศตอนนี้ กี่โมงแล้วเนี่ย สิบโมงครึ่งค่ะ สิบโมงครึ่งแม่ลินก็ใช้เวลามาประมาณสองชั่วโมงแล้วนะเดิน ยังไม่ถึงไหนเลย อยู่ข้างทางด่วนเองค่ะตรงนี้นี่ เมื่อกี้เดินมาจากทางนั้นนะ เดินตอนแรกเดินอ้อมไปฝั่งโน้นแล้วก็อ้อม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 ไปโน้นเลย แล้วก็กลับมาทางนี้ แล้วก็แวบเข้าไปเก็บกระเทียมข้างในนี้เมื่อกี้ <laughs> ดอกกระเทียม ตอนนี้ก็จะกลับไปหาที่รถแล้วค่ะ เพราะว่ามันสายแล้วมันเริ่มร้อนแล้วตอนนี้แม่ลินจะ เอ่อไป จะไปซื้อดินแล้วก็ไปซื้อดอกไม้ไปปลูกที่บ้าน แล้วก็พอดีแหละกลับถึงบ้านก็เที่ยง เที่ยงก็ได้เวลากินข้าวเที่ยงพอดีค่ะ ทุกคนตรงนี้เป็นต้นเมเปิ้ลนะคะเนี่ย ผักกุ่มฝรั่งของพวกเรา ออกยอดแล้วตรงนี้เห็นไหม เนี่ย ผักกุ่มฝรั่งนะคะแต่มันอยู่สูงเอาไม่ถึง อุ๊บเนี่ย นี่ ผักกุ่มค่ะ ระหว่างนี้ก็จะเห็นมี เอ่อ ผักเสี้ยนฝรั่งอยู่บ้างประปรายค่ะข้างทาง เดี๋ยวนะให้ไปดูพาไปดู ผักเสี้ยนฝรั่ง นี่ ออกดอกบานแล้วนี่ แต่ว่าถ้าเก็บก็ยังเก็บได้อยู่ค่ะ แต่ไม่เอา เพราะว่าผักเยอะแล้ววันนี้ ทั้งกระเทียมทั้ง ผักเสี้ยนก็มีนะที่ในตู้เย็นก็มีผักเสี้ยนดองก็ยังกินไม่หมดเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านบนนี้นะคะสวยๆงามๆนะของประเทศ Switzerland ซึ่ง อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ โอ้มันสั่นไหมเนี่ยเวลาเดิน อ๋อมีเสียงหมาด้วย มีหมา คนเดิน คนพาหมามาเดินออกกำลังกาย ตรงนี้ก็เป็นป่าหมดเลยนะ ป่าข้างคลองน้ำ คนพาม้ามาเดินออกกำลังกายค่ะ ส่วนเราก็จะเดินเลาะไปตรงนี้ <laughs> อู้ ตัวเบ้อเร่อเลย สองตัว นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะ ที่บอกว่า พามาดูวิวสวยๆตรงนี้นะคะทุกคน เมื่อเช้าก็เดินเริ่มต้นมาจากทางข้างหน้าเลยโน่น จอดรถไว้ข้างหน้าแล้วก็เดินมาอ้อมไป น่าจะได้ประมาณ สาม ถึงสี่กิโลเมตรอยู่นะวันนี้ เดินออกกำลังกายเช้าๆของ วัน พฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของแม่ Rin Rin Switzerland คนไทยในต่างแดน คนไทยในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชม คนไหนที่เข้ามาดูแม่รินเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามให้แม่รินหน่อยนะคะทุกคน เผื่อว่าจะ เอ่อ ก็หนึ่งก็เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปนั่นเองเนาะ มีคนมาดูมีคนกดติดตามเยอะๆเราก็ดีใจค่ะ ก็ขอบคุณเนาะ แล้วก็จะได้มาดูบรรยากาศของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ใน โอกาสต่อไปดูไปด้วยกันกับแม่รินค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ